มาอีกแล้วนะคือโอ้โหถึงขนาดว่า มีอาวุธมาด้วยอ่ะมี
อ่าชิงเสื้อ
มีมีดพร้ามาด้วยฮะเห็นน้องเนี่ยนะฮะใส่เสื้อดอนผีบินขี่รถกำลังจะกลับบ้านสั่งให้จอดรถเลย
โอ้โห
แล้วก็มีดนะฮะขู่น้องบอกว่าให้ถอดมา
อืม
ถ้าไม่ถอดมามึงโดน สุดท้ายน้องต้องยอมถอดเสื้อให้ครับแต่ก็โดนให้บางส่วนเหมือนกันนะเนี่ยโดนมีดฟันฮะ นี่คือภาพตอนที่เจ้าที่กู้ภัยนะครับกำลังช่วยทำแผลนะครับวัยรุ่นชายสองคนนะคนแรกชื่อเนมครับน้องเนมอายุสิบห้าโดนมีดฟันที่แถวแถวมือแล้วก็แขนครับส่วนอีกคนนึงเจ็บที่หลังครับ ชื่อว่าน้องแมนครับน้องแมนเนี่ยยังเป็นเด็กชายอยู่เลยอายุสิบสี่เท่านั้นเองครับถูกของแข็งกระแทกที่หลัง ตรงจุดเกิดเหตุครับอยู่ระหว่างบ้านงิ้วดอนกับบ้านคูสนามนะครับในจังหวัดสกลนคร ถามน้องทั้งสองคนครับก็เล่าให้ฟังบอกว่า ผมกับเนมนะฮะ เลิกเรียนใช่ไหมเนมก็ขี่มอเตอร์ไซค์แมนไปส่งบ้าน ระหว่างทางครับมีกลุ่มวัยรุ่นชายหลายคนขี่มอเตอร์ไซค์มาประมาณ สามสี่ คนได้ ขี่ตามมาครับแล้วก็สั่งให้น้องเนี่ยหยุดรถ ซึ่งกลุ่มวัยรุ่นที่ว่านี้มันบอกว่าเฮ้ยหยุดเลยแล้วก็เสื้อเนี่ยมึงถอดมา
ค่ะ
เสื้อตัวนี้ครับคุณผู้ชมครับเป็นเสื้อที่แม่ก่อนหน้านี้มันเคยเป็นข่าวไงว่าก็มีการชิงเสื้อกันครับ
เออเหมือนกับว่าเป็นของที่แบบหายากอ่ะ
อืม
แล้วต้องใช้ตังค์เยอะอ่ะตัวละหลายพันอ่ะในการที่จะเป็นเจ้าของได้อ่ะ
ใช่ เขาไปซื้อต่อกันเห็นบอกว่าตัวเป็นพันเลยทีเดียวนะเป็นเสื้อยืดวงดอนผีบินครับคุณผู้ชมครับก็เป็นวง
เออ
thrash metal ของบ้านเราเนี่ยแหละฮะ
เคยดังเคยดังมากในปีสองพันห้าร้อยยี่สิบแปด
นะ
และเด็กๆที่ชิงเสื้อกันเนี่ยเกิดยังไม่ทันเลย
ยังไม่ทันเลย
เออแต่อยากได้
เออแต่ ตอนนี้มันฮิตไงเห็นใครๆก็ใส่กันนะก็เลยแบบชิงเลยฮะ
เออ ค่ะ
แล้วก็เอาหมวกกันน็อกน้องไปหนึ่งใบด้วย น้องบอกว่าตอนนั้นไม่รู้จะทำไงผมก็กลัวถูกทำร้ายใช่ไหมอ่ะเอาไปก็เอาไปแต่ตอนนั้นก็ถูกฟันไปที่แขนกับมือนิดนึงเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นนะครับกลุ่มผู้ก่อเหตุก็ขี่รถหนีไปเลย ล่าสุดช่วงบ่ายเมื่อวานนี้คุณผู้ชมครับตำรวจสภ.สกลนครนะครับ นำกำลังเข้าไปติดตามตัวกลุ่มผู้ก่อเหตุมาได้ครับ
อืม
เป็นเยาวชนอยู่เลยทั้งหมดสิบคนเนี่ยนั่งเรียงรายกันอยู่ตรงนี้ครับ อายุยังน้อยก็อยู่เลย และก็ไปเจอของกลางเป็นมีดพระสองเล่มนะครับเสื้อยืดสีดำอ่ะอ่ะเนี่ยก็คือเสื้อยืดดอนผีบินเนี่ยแหละครับ รวมไปถึงหมวกกันน็อกอีกหลายใบที่ไปขโมยมา
อื
ดูสิ
ม
นี่
ค่ะ
แสดงว่าชิงมาหลายอย่างแล้วนะครับชิงมาหลายครั้งแล้วด้วยซ้ำ
เออ
ดูสิมีทั้ง เสื้อยืดดอนผีบิน
อ่า
อ่าเห็นไหม
คือถ้าอยากได้อย่าไปชิงกันแบบนี้มันไม่ได้ทำให้คุณเก่งขึ้นนะเอาจริงๆเสื้อแบบนี้คนที่ออกแบบเนี่ยเป็นผู้ที่ก่อตั้งวงดอนผีบินนะคุณพี่สมบัติแก้วทิศเขาบอกถ้าอยากได้ลงทุนหน่อยซื้อหน่อยในเพจเขายังขาย
ยังขายอยู่เหรอ
ยังขาย
อ๋อนึกว่าเป็นของหายากนึกว่าเป็นของที่แบบว่าแบบเป็น rare item ที่แบบไม่มีวางขายแล้ว
มีมี
ยังมีวางขายอยู่เหรอ
แต่มันก็จะมีหลายลายแล้วก็หลายสกรีน
อ๋อ
เออบางครั้งก็มีการวาดด้วยมืออีกอะไรอย่างเงี้ย มีแต่ละรุ่นก็จะแตกต่างไปยุ่นรุ่นอะไรนะยูโทเปียก็มีเนี่ยคือเขาบอกมันเป็นเสื้อแบบยอดนิยมเลยอะแล้วคนก็จะสะสมสะสมกันแต่ว่าไม่รู้ว่าวัยรุ่นเดี๋ยวนี้คือแนววินเทจหรือยังไงก็ไม่รู้เนาะ
ก็เห็นเขาใส่กันแล้วแบบว่าเออแบบเนี้ยใส่แล้วเท่ก็อยากจะใส่บ้างเนี่ยเนี่ย
เออ นี่อันนี้นะคะยูโทเปียที่เมื่อเมื่อสักครู่นี้นะนี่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 
อ๋อเนี่ยเนี่ยเนี่ยแล้วก็มีสกรีนทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังด้วยนะคุณผู้ชมครับ
ใช่
ไปจับนะครับเยาวชนทั้งสิบคนนี้ได้ในบ้านพักที่อำเภอเต่างอยนะก็เลยคุมตัวมาให้พนักงานสอบสวนนะครับที่สภ.เมืองสกลนครนะครับก็เหมือนมีการแจ้งข้อหากันไปนะฮะส่วนแรงจูงใจครับคือตอนนี้ตำรวจบอกว่าเผลอๆนะพวกมันไม่ได้อยากได้เสื้อจริงๆหรอกมันเป็นพฤติกรรมเลียนแบบ
อ่า เออ
นะก็คือเหมือนกับว่าเอ้ยชิงมาแล้วเท่ดูสิ ก็เลยเอาบ้างเลยไง
อืม
เออ
เนี่ยดูดูคือถ้าอยากได้ก็ไปหาซื้อเอาเก็บตังค์หน่อย
อืม อืม
นะ
เออนะ
อย่ามาโชว์กลางแบบนี้
พูดแล้วยังเหมือนจะอยากได้เหมือนกันนะเนี่ย
เออ